สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ หลังเลิกงานพี่น้องเขาพามาเบิ่งอีหยัง เมล็ดผักพี่น้อง สั่งในผักข้าเจ้าค่ะ เขาส่งไปรษณีย์มาให้ค่าลงทะเบียนต่างหาก14คนนะคะ มาเบิ่งพี่น้องว่าข่อยซื้อในหยังมาแน่ โอ้ยเอาเหยาะอยู่อันนี้ก็ลงทะเบียนบัดรุ่นบ่ลงล่ะ โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าวมีหยังแน่เนาะบาดนี้6466สิออกให้ข่อยบ่ล่ะพี่น้อง พี่น้องข่อยสั่งในผักนำจาก คนไทยนี่ล่ะค่ะแม่ค้าคนไทยเราขายของอยู่สวีเดนพี่น้อง อันนี้เขาแถมอุ้ยติดสติกเกอร์ใส่39คนเนาะ อันนี้คือน้องเขาแถม ถั่วเนื้อเจ้าสำราญเพิ่นว่า บ่อยากได้ถั่วเนื้ออยากได้อันนั้น อยากได้ในหลายๆมันจังตำแซ่บ เมล็ดผัก เฮ็ดมาจากไส Product of Thailand เพิ่นว่า เอ้าเพิ่นว่าเฮ็ดอยู่ลาวข่อยก็สั่งบ่หลายติ เมล็ดพันธุ์ 3A เนื้ออัวฝัก พี่น้องมาเบิ่งว่าข่อยสั่งอีหยังแหน่ อันนี้เป็นของแถมเด้อค่ะ อันนี้ถั่วฝักยาวน้องเขาเจ้าแถมแม่ค้าแถม เพิ่งเลิกงานพี่น้อง ข่อยเพิ่งเลิกงานค่ะ ตอนนี้ทางสวีเดนตอนนี้ก็ 4:55 นาทีโอ้ย ขอโทษได้หลายค่ะ 4:35 นาที ข่อยสั่งในผักพี่น้องมาแกะให้เบิ่งว่าได้อีหยังแหน่ในบักถั่วฝักยาว เพิ่นแถมค่ะ มาจากบริษัทชัวย่งเซ็งพันธุ์พืช หมดอายุ หมดอายุ เดือน ยูลี หมดอายุ ป้าดเพิ่นคัดเลือกที่พ.ศ. 64 65 66เมล็ดพันธุ์เทื่อหนึ่งอยู่ได้ปีครึ่งตัวนี้นี่เพิ่นแถมค่ะถั่วฝักยาว มาเบิ่งว่าข่อยสั่งหยังแหน่ทั้งหมด285โครน lemon basil lemon basil แมงลักหรือว่าผักอีตู่2ห่อจ้า ใครอยู่เมืองนอกสั่งได้นะจ๊ะ พี่น้อง ข่อยสั่งทางไปรษณีย์ บ่ได้ซื้อมาแต่เมืองไทยที่ละเพิ่นลืม ลืมไปเมืองไทยก็ลืม ไปเมืองไทยสองเทื่อสามเทื่อก็ลืมพี่น้อง ไปเมืองไทยสองเทื่อสามเทื่อก็ลืมซื้อเด้ แต่ผักอีตู่สองซองจ้า นี่จากไหนเนาะ โอ้ นี่เทื่อแรกเด้อพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่ซื้อนะเมล็ดผักมาเพาะเองค่ะ ผักอีตู่สองห่อค่ะ แล้วก็อีหยังเนาะบัดนี้ เขียวปลีเพิ่นว่า ผักกาดเขียวปี ผักกาดเขียวปลีเพิ่นว่า อยากได้ผักกาดหินใหญ่นะมาค่ะ มันจังเฮ็ดจับฉ่ายแซ่บ ผักกาดเขียวปลีพี่น้อง หรือว่าผักกาดตีนหมีค่ะ ปลูกสำหรับแกงส้มหรือว่าคั้นส้ม คั้นส้มผักหรือว่าแกงส้มก็อร่อย Chinese mustard อ๋อ Chinese mustard คือ อ๋อ ผักกาดจีน ผักกาดหื่นจีนพี่น้อง สองห่อค่ะ เขียวปลี เทื่อแรกอีหลีเด้อ ปีนี้สิซื้อในผัก ซื้อเมล็ดผัก สอง แล้วก็ผักอีหยังเนาะบัดนี้ กวางตุ้งดอก กวางตุ้งดอกกะสองห่อพี่น้อง ผักกระจ้อน ผักกระจ้อนพี่น้อง ผักกระจ้อน ผักกระจ้อนดอกค่ะ ผักกระจ้อนต้นขาวดอกเหลือง ปลูกเองนำ ไปเก็บเอานำไฮ่เขาเจ้านำ เดี๋ยวปีนี้เด้อพี่น้อง ข่อยสิพาไปเก็บดอกคะน้า ดอกคะน้าฝรั่งค่ะ อยู่ไฮ่สวน เจ้าของสวนลาวฮู้จักกันค่ะ ลาวบอกว่าไปเก็บเอาเลย ลาวว่า น้อยๆ ลาวว่าเจ้าเธอสิไปเก็บหาบ เธอก็ไปหาบ ไปหาบจั่งใดเนาะ คนบ่ได้กินหลายปานนั้นเนาะพี่น้อง จ้ะ กวางตุ้ง ปีนี้เตรียมตัวสำหรับปีนี้จ้า สโนว์ละลายก็จะเดือนพฤษภาพี่น้อง เพราะว่าถ้าเดือนเมษานี่ มันยังหนาวอยู่จ้ะ จ้ะ ผักกระจ้อน ผักกระจ้อนดอก อันนี้เป็นหยัง เอ้า กูจังขึ้นฉ่าย โอ้ ขึ้นฉ่ายวายอยู่ ว่าบ่ได้สั่งผักชีว่าซั่น ขึ้นฉ่ายค่ะ ขึ้นฉ่าย เอามาไว้ถ้าใส่ข้าวต้มใส่ยำ ขึ้นฉ่ายนี่แพงอยู่เด้พี่น้อง ถ้าซื้อเขาเจ้า นี่ค่ะ ขึ้นฉ่าย สั่งนะคะ สั่งเด้อพี่น้อง นำคนขายพุ้นล่ะ คนไทยเขาขาย เพิ่นขายอยู่ในเมืองสวีเดน นี่เป็นเทื่อแรก ถั่วพูบัด มีจักในเหรอถั่วพู ดกดีเขียวมันหวานกรอบ ข่อยสิบ่เคยซื้อเนาะบัด ข่อยสิสั่งอีกซะบ่ สั่งกะหล่ำดอกบ่ ข่อยบ่ทันได้ลองปลูกอันนี้ ข่อยก็เลยพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันสิออกดีบ่ เม็ดเขาเจ้า มันมีจักเม็ดพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เพิ่นเขียนไว้ว่า จำนวนเมล็ดโดยประมาณ 15 เมล็ด เมล็ดบริสุทธิ์ร้อยละ 98 เขาเจ้าว่า โอ้ รวบรวม พ.ศ. 64 ทดสอบ พ.ศ. 64 สิ้นอายุใช้ทำพันธุ์เดือน 10 หรือเดือนตุลา พ.ศ. 66 โอ้ เข้าท่า เข้าท่าพี่น้อง เข้าท่า เข้าท่า เม็ดถั่วฝักยาวหรือว่าบักถั่วข้าง เพิ่นแถม ข่อยสิสั่งอีกอยู่พี่น้อง ข่อยสิสั่งเอาอีกอยู่ เดี๋ยวมันสิหมดก่อน ข่อยเป็นบ้าเลยพี่น้อง ถ้าข่อยได้ซื้อแล้วข่อยก็สั่งเร่งเด้ แฟนข่อยลาวว่า ข่อยเป็นบ้าสั่งของลาวว่า สั่งมาบ่ปลูกก็สั่งลาวว่า อุ้ย มักหลาย เมื่อที่สั่งมาถูกใจ ถูกใจจ้ะ ถูกใจมากนะจ๊ะ ถูกใจจริงๆ จ้ะ ได้แล้วพี่น้อง หนึ่ง ผักกาดจ้อนสอง ผักกาดเขียวปีสอง ผักอีตู่สอง หรือว่าแมงลักสอง มันเป็นเม็ดจั่งใดผักอีตู่ ข้อยก็บ่เคยเห็น บักถั่วฝักยาวมีจักเม็ด ราชบุรี เขาเจ้าว่าเมล็ดบริสุทธิ์ของความงอกร้อยละ 98% เขาเจ้าว่า ก็เชื่อเขาเจ้าเนาะพี่น้อง เขาเจ้าแถมได้บักถั่วฝักยาวนี่ ข่อยซื้อทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ซื้อแปดห่อ แถมหนึ่งห่อ เป็นเก้าห่อจ้า มักทุกผักเลย ถูกใจหลาย ถูกใจ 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 ถูกใจที่สุดเลย ปีกายนี่ข่อยซื้อในผักหมดเป็น 2,000 เงินพี่น้อง ไปซื้ออยู่สวนคนไทยอยู่ไสน้อ อยู่เอสอุงา เอามาปลูกล่ะ ใบกะเพรากะตาย โหระพากะตาย ผักอีตู่กะตายพี่น้อง ผักอีเลิศบ่ตาย ใบยี่หร่าก็บ่ตาย ขึ้นฉ่ายก็บ่ตายจ้ะ ผักแพวน่ะพี่น้อง ทนๆ เด้อค่ะ ผักแพวน่ะ ค่ะพี่น้อง อุ้ย ข่อยขอโตไปเฮ็ดอาหารการกินให้ อันสามีข่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ทุกท่านทุกคน สุขภาพแข็งแรง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งข่อยก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนาทุกคนทุกท่าน สวัสดีค่ะ